เอาวันนี้จะพามาดูงาน A Long Way ของ4ศิลปิน
คือพี่จะพาผมดูใช่ไหม
พามาดูด้วยกัน
อ๋อโอเคโอเค
มี 4 คน
อย่าหันหลังให้กล้องนะ
นะ อะไรนะ
เดี๋ยวรู้เปล่าว่าต้องทำยังไงเนี่ย
รู้
โอเคนะ
โอเค
อ่ะดูเลยไหมดูเลยไหมเดี๋ยวเสียเวลา
เราเข้าไปดูที่ริเวอร์ชั้น2เอามาดูเดี๋ยวเขาปิด
ที่ริเวอร์ชั้นสอง ปิดเปิดตั้งแต่วันที่อะไร
เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
แล้วแสดงถึงที่ไหนอะพี่
ถึงวันที่ 14 มกราคมปีหน้าเลยข้ามปี
14 โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยช่วงปีใหม่ก็เปิดนะช่วงปีใหม่
ข้ามภพไปเลยอ่ะ เปิดไม่มีวันหยุดเลยฮะ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
เปิดทุกวันแต่ศิลปินอาจจะไม่อยู่
ไปไป <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวอ่ะ
ไปปีใหม่แต่ว่าอยู่ว่าพยายามจะมา
อ๋อครับครับ
ถ้าใครมาก็เจอ
เดี๋ยวผม
แล้วเข้าไปดูงานไหม
ไปดูงานแล้วไป
ไปดูงานแล้วเมาส์กัน
สืบเสาะเรื่องเกี่ยวสาวๆของพี่ดีกว่า
ได้โอ้เกี่ยวเหรอ
มันเกี่ยวเนื่องกับศิลปะยังไงหรือเปล่า
ไม่มีอะไม่มีเลยส่วนใหญ่มาชมงานกัน
อะไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋อส่วนกัน
เราพูดถึง การเดินทางของศิลปิน A Long Way คือการเดินทางที่ยาวนาน
อื ม อืม อืม
คือเดินทางการทำงานสะสมประสบการณ์
คือเป็นการเดินทางของตัวศิลปินเอง
ใช่ ใช่แล้วเรามีแบบิกด้วยเขาแบบิกของจริงนะ
อ่า
ของแท้ลิขสิทธิ์แท้ให้เรา paint
อืม อืม
มีพี่แวนพี่กำพี่สอพี่ป๊อต4 ศิลปินวันนี้
อืม อืม อืมอืม อืม
ห้องแรกก็จะเป็นของพี่สอ
คือผมดูเนี่ยผมถามแทน
คนดูได้
คนดูแล้วกันว่า
เดินไปด้วยนะ
เนี่ยมาดูงานศิลปะเนี่ยงาน abstract เนี่ย มันดูยังไงมัน
คือไม่ต้องไงก็ดูใช้ใจดูใช้ใจดู
ดูแล้วยังไง มัน ใช้ใจอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อย่าไปหาเรื่องมันไม่มีเรื่อง
อ๋อไม่มีเรื่องราว
ไม่มีเรื่อง
ใช้ความรู้สึกอย่างเดียว
มันจะมีลึกๆอยู่ข้างในจะบอกไม่มีเรื่องไม่ได้มันก็มี
มันเหมือนแบบว่า
ไม่ชัดเจน
เหมือนดนตรีป่ะเหมือนดนตรีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ เหมือนดนตรีแจ๊ส
ดนตรีแล้ว
บรรเลงที่ไม่มีเนื้อ
บรรเลงที่ไม่มีเนื้อ
อันนี้พูดดีมาก
เราเอาความรู้สึกใช่ไหม
ถูกต้อง
ความรู้สึกจากการฟังเพลงดูเอ๊ะอารมณ์สีมันเป็นยังไงอ่า
ดู เราทำไมแจ๊สเราชอบอ่ะทำไมดนตรีไทยไม่มีเนื้อร้องยังชอบ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
หรือว่าเสียงพิณเสียง
อืมอืม
แซกโซโฟนแล้วทำไมมันเพราะ
อืม ใช่ใช่
เหมือนกันถ้าเปรียบเทียบ
แล้วอย่างนี้เนี่ยโดยมากมันเป็น abstract abstract มันมีหลายประเภท abstract แบบ expression แบบ minimal
แล้วแต่
abstract แบบ surreal
มันเป็นบุคลิกของศิลปินที่จะถ่ายทอดว่าฉันต้องการน้อยๆ
อืม อืมอืม
ฉันต้องการเยอะๆ
อืม
บางทีบางคนก็ล้นเลยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
บางทีบางคนก็ดุดัน
อืมอืม
บางคนก็หวานเจี๊ยบ
อ่า
มันแล้วแต่
บุคลิกออกมา
อย่างพลุตของพลุตยกตัวอย่างพลุตได้ไหม
เป็นไงพี่
ไม่ออก abstract กันนะ ไม่ออกดอกไม้แบบ
<laughs> อืมอืม
น่ารักอ่ะฟรีๆ
อ่าอ่าอ่าคนวาดน่ารักใช่ไหม
บ ทจะโหดก็มีนะมิกกี้เมาส์
คนวาดน่ารักใช่ไหม
มันรวมๆมิกกี้เมาส์โหดก็มีนะใช่ป่ะมันแล้วแต่สไตล์
<laughs> ผม อ๋อ อืมอืมอืม
เขาถือว่าเป็น abstract นะพลุตดอกไม้ของพลุต
อ่าฮะ แล้วมันมีผลไหมผมเห็นพี่กำเนี่ยชอบทำอาหารมันมีผลกับงานศิลปะไหม
มีมันผสมกัน
มันผสมผสานยังไงอ่า
มันผสมว่า การทำอาหารการศิลปะมันเหมือนกันมันมีรสชาติมันมีสีสัน
อืม อ่า อืม
อันดับหนึ่งเลย first impact ก็อาหารหน้าตาต้องดี
อ่า
ข้อสองรสชาติอร่อย
รสชาติมันเผ็ดร้อน
แล้ว อะไรมันเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรเงี้ย
อ่าอืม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 มันเหมือนเป็นการควบคุม
ยากการศิลปะไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเรา
ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมนี่งานพี่กรรมใช่ไหมเนี่ย
ดูรสชาติใช่ครับ
อ่า
สวยไหม
อืมอืมอืมให้ผมดูเหมือนขนมชั้นนะ
ได้
เหมือนขนมชั้นนั่นแหละ <laughs> กินแล้วอร่อย
ไม่ใช่ขนมเธอขนาด
<laughs> ขนมชั้น
หายแล้วนั่นเนี่ยอันนี้เป็นชุดปี
เออ
2009 นานมากแล้วของศิลป์แห่งชาติ
อืมอืม เออเอ๊ะแต่พี่กำเนี่ยเท่าที่ผมรู้จักมาเนี่ยพี่กำจบภาพพิมพ์หรือเปล่า
อยากให้มาดู จบจิตรกรรมเลยอะ
ผมจิตรกรรมใช่ไหม
แต่ตอนเรียนโทเรียนภาพพิมพ์
อ๋อแต่เรียนโทหรือเปล่าเพราะเคยเห็นมีงานชุดหนึ่งที่แบบเป็นภาพพิมพ์
งานผมจะดีมาก มีดีมาก
ผมเลยน่าสนใจ
นานแล้วนานแล้วไม่ได้ทำแล้วอะ
อืมไม่มันเลยส่งผลตอนแรกคิดมาว่ามันส่งผลมาในยุคปัจจุบันยังไง
ไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่า
อ่า
แต่ผมยังชอบทำภาพพิมพ์
อืมอืม
แต่ว่าภาพพิมพ์มันต้องมีแท่นมีอะไรวุ่นวาย
อ่าอ่าอ่า process มันเยอะ
เนี่ยมันก็เป็นงานชุด
อืมอืมอืม
ที่ A Long Way ก็คือ
อืม
มีชุดเนี่ยนี้หลังโควิด
อืมอืมอืม
เราก็อยากให้สดใสอะไรเงี้ยเหมือนชุดที่อยู่ที่เอ็กซ์เพรสอะไรเงี้ย
อ่าอ่า โอ้ ครับครับอืมแสดงแบบคิวแน่นมากนะพี่กามเนี่ย
เนาะ มันจบแล้วเพราะว่าเขาจองไว้แล้วอะเขาจอง
มันมี มันมี
หลังโควิด
คือมีคิวแสดงเยอะมากเลยเนี่ย
มันเยอะมากเขาเชิญเขาบางที่เขาอยากให้ไปเปิดตัวเขาอ่ะ
โอ้โห คือเป็นศิลปินที่มีทุกผู้คนรักอะไรประมาณนี้ไหม
ใช่ มันคือเราทำมานานเนี่ย
อ่า
เราใช้ชื่อว่า Long Way
อืม
ทุกคนก็ทำมานานพี่แวนอะไรเงี้ย
ไม่หมายบางคนก็ไม่อยากจะเชิญนะอย่างผมเนี่ยไม่มีคนเชิญไปแสดงที่ไหนเลยนะ
มี คุณแหม
<laughs> พี่กำนี่แบบโหผมเห็นแสดงทุกที่เลย
ศิลป ไม่ใช่หรอกแต่ปีนี้ปีหน้าจะพักแล้วหยุดเลย
อ่า
จะทำงานอย่างเดียวเลย
เก็บงานเลยเก็บตัวเลยใช่ไหม
เก็บตัวแล้วไปเปิดชุดใหม่เลย
อืมอืม
เนาะ
อันนี้คือ ชุดของพี่กำหมดเลยใช่ไหม
ถูกเลยมีหลายช่วงด้วย
อืม คือเป็นแบบอะไรนะ
แล้วอย่าง
long way
A Long Way คือเวลาที่มันยาวนานที่เราทำถูกนี่เป็นบางส่วนนะ
อ่า long way คือสะสมประสบการณ์ชีวิตมาสรุปยังไม่สรุปใช่ไหม
นี่เป็นบางส่วน
ยังไม่สรุปใช่ไหม
มันไม่สรุปอะคนเราผมว่าไปเรื่อยๆนะเหมือนพลุษยังน่าจะมีชุดใหม่อะ
อ่า อ่า อ่าเอ้ย
ปีหน้ารอชม อวยกันเองนี่ของพี่แวนสนุกเป็นหน้าคน
<laughs> เว้ยเด้อ๋อนี่ของพี่แวนใช่ไหมอืม
นี่ที่ทำลูกเขาลูกเขา
อืมอ๋อรูปหน้าลูกเขาเนี่ยน่าสนใจเนาะ
ลูกเขา แรกๆโอ้ขายดีที
อืม่
เยอรมันเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตไป 200กว่าหน้าไม่อยากบอกมูลค่า
อืมอืม อืม โอ้โห
เดี๋ยวสรรพากรมาเอาไปนี้
รวยเลยเนี่ย <laughs> อืม
อันนี้เป็นหน้าคนที่เขาทำเป็นซีรีส์สวย
อืมอืม
อันนี้เป็น texture ทดลองกับ
พี่แวนนี่แบบ
บริษัท texture รัสเซียเนี่ย
อืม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 
ปรุษเข้าไปดูได้ไปศึกษาพี่แวนได้
อ๋อเหรอฮะ อืม
แกเป็นเจ้าเทคนิคเหมือนกันนะบางทีเราก็ถามแก
ฮะ พี่แวนผมสะดุดเรื่องสีอ่ะ
เก่งเก่งมาก
สีเขาใสๆดูสะอาดสะอาดนะ
เขาเป็นคนแบบนั้น เขาจะเป็นดูโอกับเราไปไหนไปตลอดไปภูเก็ตไปญี่ปุ่น
อ่า อืม อืม อ่าอ่าฮะ
ไปอิตาลี
อืม
เราจะชวนเขาไปตลอด
คือไม่มีใครครบอ่ะคนอื่นไม่ครบเลย
ไม่ใช่ เราจะสีกัน gen คล้ายๆ
อ๋อจะซีกัน
Gen Y
อ๋อ
ให้เขาจะผูกพันเกี่ยวทะเลพี่แวนนี่ดังมากนะ
<laughs> เนี่ยดู อืมผมอยู่ เออแทบ
เมื่อก่อนเซนทาราต้องเอางานแกไปแขวนหมดเลยอ่ะ
อืมอืมอืมครับ
ไปขายงานดีมากสมัยก่อน
อืมสมัยนี้ก็ดีใช่ไหม
ใช่เราจะพูดว่าพวกเราต้องทำงานต่อไป
อืม
Long Way เหมือนพี่เหลิมพูดว่า
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยเหลือแต่พวกมึงเนี่ย
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอ๋อเหลือครับเพราะว่าพวกเรารวย
อืม อ่า
อันอำเล่นอำเล่นอำเล่น
ที่ พี่บอกว่าไอ้นิทรรศการอันนี้เนี่ยมันมายาวนานมาเนี่ยผมเห็นถึงการเดินทางเนี่ยคือยุคของศิลปินเนี่ยมันมีช่วงเวลาเหมือนนักดนตรีเลยก็มีช่วงเวลาดีช่วงเวลาตกต่ำ
มีโล จริงๆทุกวงการนะผมอยากบอกทุกวงการเลยนะ
มันเป็นไง อ่า ชีวิตมันเป็นเรื่องไงอ่า
พรุษก็เหมือนกัน ผมก็ส่งพรุษบ่อย
อ่าสม
เมื่อก่อน
มันช่วงตกต่ำมันเป็นไงช่วงแบบว่า
มัน ไม่ตกต่ำมันก็เข้าใจนะก็ต้องต่อสู้
มันคืออะไรตกต่ำของพี่กำในมิติของพี่กำมองเนี่ย
คือมันไม่มีตัวตนผมว่ามันไม่มีตัวตนในบางช่วงงานเรายังไม่ถึงนะงานเรายังไม่ถึงเรารู้ได้
อ๋อคือไม่มีตัวตนในงาน อืมอืม อ่าอ่า
3 ปีเต็มๆเลยนะที่ออกมาทำงานเต็มๆอ่ะ
อืมอืม อ่า
ยังขายไม่ได้เลย
อืมโอ้ต้องอดทนไงเนี่ย
จนภรรยาบอกว่าเลิกเถอะอาชีพเนี้ย
เออโอ้โห
บอกว่ามึงอ่ะไม่รอดหรอก
อ่าอ่าฮะ
เองอ่ะไม่รอดหรอก
อืมแต่ใจต้องสู้นะ
ภรรยา สู้ครับ
อืม
ทุกวันนี้ยังสู้อยู่เลยนะ
อืมอืม
ก็มีคนผลตอบรับดี
โอ้โอ้โอ้
ก็จะมีนักสะสมมาซื้องาน
อ่าฮะอืมอืม
แต่เราไม่ได้โพสต์เดี๋ยวน้องๆจะอิจฉา
อ่าอ๋อ
ให้คนอื่นเขาโพสต์พลุษอะไรก็ให้ตีโพสต์ไป
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่ผมชอบ abstract ทำแล้วพวกเราก็ถึงรวมกัน
อ่า อืม
abstract ไง
อ่าใช่ใช่
พี่ป๊อตพี่ปิ๊บนะที่เราสีกัน
อืมครับ
พี่ตีอะไรอย่างเงี้ยสนุก
แต่ว่าที่บอกว่าที่ผมถามเนี่ยคือชีวิตเนี่ยมันสำคัญไง
ถูก
มันศิลปะมันสอดคล้องกับขบวนการในการทำงานศิลปะมันก็สะท้อนชีวิตอ่ะ
ถูก
ชีวิตบางช่วงมันดี
ถูก
งานศิลปะมันอีกประเภทหนึ่งชีวิตช่วงไหนอกหัก
ไม่แน่นะบางทีชีวิตดีทำงานแบบเศร้าก็มีนะ
เออมันอ๋อเหรออืมอืมอืม
มันแล้วแต่คอนเซปต์ด้วยแล้วแต่ใช่ป่ะมีมิกกี้เมาส์โหดร้ายก็มีแล้วแต่คอนเซปต์ไง
อ๋อ อ่า
แล้วแต่ช่วงเขาว่าเขาอยากให้งานธีมเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแล้วตาม curator
ผมก็มีชุดหนึ่งที่เป็น happy นะที่เอ็กซ์เพรสใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ชุดนี้ก็สนุก
อ่าฮะ อ่า แล้วมันแล้วงานที่แบบเป็น ช่วงเวลาอกหักเนี่ยงานมันผลของงานมันออกมาไหม
ออกมันไม่อยากทำเลย
ออกมากเลยนะ
มันไม่อยากทำด้วย
เออผมช่วงผมอกหักนี่งานศิลปะมัน
มันเหมือนไม่อยากทำ โอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวมันเศร้าอ่ะ
เหรอโอ้โหจับผมน่าจะลืมไปได้แล้วนะพี่
ว่าช่างมันเถอะ
นานแล้วอ่ะ
โอ้
อืม
โหอย่ารื้อฟื้นแผลเก่า
คือ ศิลปินก็มีช่วงแบบว่า
นี่มันจริงๆมันต้องมีตั้งแต่สมัยแวนก๊อก
อ่าไม่มันมีแบบว่าช่วง
เออนัวสมัย
ศิลปินอย่างปิกัสโซอย่างเงี้ย
นี้หมด นี่
มีช่วงยุค blue ยุค pink ยุค
มี
period มันต่างๆกันเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันทำให้ตัวงานขับเคลื่อนไป
มี ถูก
ช่วงเวลาบางที่บางช่วงเวลาที่มันโหขายงานไม่ได้เนี่ย มันต้องผลักดันตัวเองยังไงต้องฝืนใจไหมต้องทำยังไง
คือผมว่าปล่อยไปทำงานไปทำเดี๋ยวมันกลับมาทำเพราะศิลปินเนี่ย
ทำงานไป อืม
มันมีนิสัยไม่ดีอ่ะคือ
อ่า
มันอยู่เฉยๆไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวมันหาเรื่องทำ
คือไม่ใช่ที่ผมถามอันนี้เนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะมันจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าพี่กำเนี่ยเดินทางมายาวแล้ว
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ ผมว่าทำ
จะได้มันมีทุกช่วงชีวิตอ่ะมันมีช่วงชีวิตที่แบบอ่ะอาจจะขายงานไม่ได้ที่บอกเนี่ย3-4 ปีเนี่ยโอ้โห
เยอะมากเยอะมาก
เราต้อง
ช่วง
กำลังใจเนี่ยมันต้องยังไงอ่ะ
ที่เฟื่องฟูก็เฟื่องฟูเลยนะ
อืมไม่แก่กำลังใจมันต้องทำยังไงผมว่ามันเป็นช่วงเนี้ยบางคนเป็น
ผมว่าคุณต้องนิ่ง
โรคซึมเศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง มีสติ
อืมอืม
ออกไปเที่ยวบ้างออกไปเที่ยวไปเจอเพื่อน
อืม
ไปเจอพี่พลุตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เจอพี่ตีบ้าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอามเล่น
อืมอืม
ก็คือให้กำลังใจกันด้วยนะส่วนใหญ่พี่จะไปดูงานพี่ให้กำลังใจ
อืมอืม ครับครับอืม
พอพี่ไปเขาเด็กเด็กดีใจนะ
อ่าอ่า
บางทีบอก
เด็กๆชอบพี่กำหมดเหรอ
พี่ไปเขาขายงานได้เฉยอะเพราะ
อืมอืมอืมมีแขกมา
นักสะสม follow เรา
อ่า
อันนี้เรื่องจริงนะแต่ไม่ได้อวยนะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
แต่งานคดีเราก็ไปดูไง
ครับ
ให้กำลังใจ
อืมอืม
ใช่ หลายคน
เออ
แต่ชอบรายการนี้ดีเขาส่งเสริม
อ๋อ อ๋อเหรอ
ดีม โปรโมทนิดนึง
อวยกันอีกแล้วเนี่ยอวยกันอีกแล้วเออครับครับอืม
ไม่ได้อวยเรื่องจริงเราติดตามอยู่ เพราะงั้นอย่าพลาดนะต้องมาดูนะงานนี้
อ่าใช่ครับพี่สนุกมากอะ แล้ว Bearbrick นี่มันยังไงบ้างพี่แต่ละคนทำไงเนี่ย
แบบิกนี่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวจริงเลย
อ๋อเหรอ เหรอเขามาติดต่อพี่ยังไง
เขาพี่สอติดต่อ
ติดต่อ
curator เราติดต่อไปว่า
อ๋อ curator นี่เก่งนะ
เก่งเขาดีลกับแบบิกส่งมาให้เลยเขาไม่สนใจเรื่อง
น่า อืม อืม
ขายได้ไม่ได้เขาบอกว่า
อืม
จัดมาให้แบบิกมันให้ศิลปิน
อ๋อ
paint
อืมอืม
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะ
อ๋อเหรอ
ที่จริงจังอ่ะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะออกงานประมูลอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แบบิกตัวจริงนะ
อ่าครับครับ อืมอันไหนของพี่กรรมครับเนี่ยไม่ต้องดูร้องเลยนะอ๋อดูออกดูออก
อันตัวที่สองนะที่สองนะดูออกเนาะ อันแรกพี่แวนนี่พี่สอพี่ป๊อตร่วมด้วย
อืม อืม อืม
เมื่อคืนก็มาป๊อตมาเดินด็อก
อ๋อ
คิวเยอะมาก
พี่ป๊อนนี่อันชิ้นเดียวใช่ไหมอืม
สวยเนาะสวยเนาะ เอาง่ายๆแต่สวย
อ่าเล่นสีสเปซเหมือนงานเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาต้องไวอะต้องไว
อืม
สวยเนาะใช้สีดี
อ่าสีดี
งั้นอย่าพลาดต้องมาดูนะ
อ่าฮะครับคิดว่าอีกหน่อย
ไม่มีแล้ว
จะทำ abstract ไปทั้งชีวิตไหม
ยังทำอยู่เพราะว่าศิลปินเมื่อก่อนยังทำเลยทุกวันนี้มันยังขายได้ด้วยบางคนตายแล้วงานยังแพงเลย
อืม อืม อ่าอ่า จะไม่คิดจะไปทำอะไรที่มันมีเรื่องรูปทรงอะไรขึ้นมาบ้างไหมไม่เลย
ไม่แล้ว ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
เราไม่มีอยู่ในหัวเลย
ไม่มีเลย
อืม
ยกเว้นเป็นอีเวนต์เล็กๆได้แต่ว่าไม่ได้งานเรา
อืมอืม อืมอืม
ในหัวคือจะทำ abstract
อืม
จนไม่มีลมหายใจอ่ะดีไหมคำนี้ดีเนาะ
โอ้โห จนไม่มีลมหายใจ
คือบางงานใช้ว่าลมหายใจยังมีเลยคราวนี้
อืมอืม
งาน A Long Way ป่ะยังยาว
ไม่มี อ่ะ อ่า อ่า
ไกล
อ่า
งั้นต้องติดตาม
อืม
สนุกไหมแค่คุยนี้ก็มันแล้วอ่ะ
ครับสนุกสนุก มันน่ามาชมมากเลย
ก็อยากให้กำลังใจศิลปินคนอื่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่าท้อ
เนี่ยวันนี้มาฟังคุยพี่กรรมนี่
ได้เยอะ
ได้เยอะได้แบบว่ารู้ช่วงต้นปลายอะไรยังไงเนี่ยมันสำคัญนะในงานศิลปะเนี่ย
ถูก คนเราถ้าไม่เหนื่อยมันไม่ success อ่ะ
อ่าอ่าบางทีมันเป็นเรื่องต้องมีช่วงเวลาที่แบบยากลำบากบ้าง
ไม่มีฟุกผมบอกเลย มากมีจริงๆมัน
คือถ้ามันเรียบมันสะดวกไปหมดเนี่ย
จริงๆผมอยากพูดนะว่าทุกวงการทุกวงการ
แรงผลักดัน อ่าอ่าอ่า
เนาะ แต่ถ้าเราเป็นตัวจริงมันคือตัวจริงอะ
อืมอืมอืม
คุณอยู่ stand alone คุณจะโดดเด่น
อ่าอ่าใช่ใช่
มันจะมีแสงในตัว
อ่าอ่า คือมัน
คมไหมคมไหม
คือมันยืนยาวได้แค่ไหน
คล้ายๆประลุดเลยรุ่นน้องเนี่ยงานเขาดีนะ
อ่าอ่าใช่ อ่าใช่ใช่
<laughs> พี่ตีนะอวยพี่ตีนิดนึง
<laughs> โอ้พี่ตีอวยกันสุดๆแล้วตีโอ
ก็เกียรติสองคนนี้ถือว่าเป็นดูโอที่แบบน่ากลัว
้ อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
น่ากลัวอันนี้พูดขำๆให้
อ่าครับครับ
จริงๆอยากให้กำลังใจศิลปินทุกคนแล้วก็
อ่า
วงการศิลปะด้วยแกลเลอรี่ด้วย
อืม แต่ว่าผมว่าวงการศิลปะตอนนี้มันผมว่า มันขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆนะ พวกเรามีงานแสดงศิลปะทุกวันน่ะ
มันต้องไปได้ ทุกวัน
เออ
โอกาสขายมันต้องมีเลยเรื่องมันขายได้มันขายได้
เออใช่ใช่อืม เราคิดว่าต่อไปในอนาคตต่างชาติน่าจะเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น
มาตอนนี้ก็มาแล้วเมื่อวานฝรั่งเศสก็ดิวอยู่
เออมากขึ้นไง อืมมากขึ้นอ๋อยินดีเยี่ยมเลย
เมื่อเราไปแสดงต่างประเทศเยอะมากนะ
อ่าอ่า
ตอนนี้
อืม
แกลเลอรี่อะไรเยอะแยะ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถูก โปรโมทเหมือนพวกประเภทกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่มีคน
จริงๆเราไม่ได้ซอฟต์พาวเวอร์แล้วเราเป็น hard power
อ่าอ่า
จริงๆเราแพงนะ
อ่า
เราไม่ได้แบบของถูกนะแต่เราเป็น
อ่า
hard power
อืมอืม
ผมอยากใช้ก็ hard power
อ่าแต่ว่า
ถ้าซอฟต์พาวเวอร์มันเบา
เราต้องยอมรับว่าวงการศิลปะเราเนี่ยประชาสัมพันธ์เราแบบ
อ่อน
อ่อนนะ
อย่างน้อยอยากให้
แต่จริงๆเราไปแบบโหศิลปินไทยเราไปแบบแสดงงานต่างประเทศ
ดังมากนะบางคนดังมากนะ
โอ้เก่งมากเลยระดับโลกมากเลยแต่ว่าไม่ได้เป็นที่เผยแพร่กับ
ดังมาก ใช่บางคนเราไปเบเนเล่ก็เจองานเขา
อ่าอ่าใช่ใช่
หลายคน
ครับ
ศิลปินไทยเราก็ไม่แพ้เขาเพราะฉะนั้นเรา
อืม อ่า คือโดยมากเป็นการยืนยันด้วยตัวตนของศิลปินคนหนึ่งคนนั้นเลยนะเป็นเขาคือเขาผลักดันด้วยตัวเขาเอง
ครับ ถูก ถูก ถูก
ไม่ต้องยอมรับว่าต้อง
ถูก
รอให้ภาครัฐมาอะไรเงี้ยมันอย่างนั้น
บ้านเรามันยังเนาะก็อยากส่ง
เออผมว่าถ้ารอภาครัฐนะเราตายไปแล้วอ่ะ
เราไม่อยู่แล้วจริงๆผมว่าผมได้พูดดีแล้วตรงนี้ดี
เออเราไม่ต้องเราไม่อาจจะบางคนก็ไม่สนใจนะ บางคนแบบว่าต้องการที่จะผลักดันด้วยตัวเขาเองแล้วเขา ก็ไปหาแสงสว่างของเขาอ่ะ
บางประเทศก็เป็นวาระแห่งชาติเลยนะอย่างฮอลแลนด์นี่เขาให้เลยนะใครเก่งเขาส่งเสริมเลย
อืม อ่าใช่ใช่ เกาหลีเนี่ยเขาให้เลยนะเขาให้แบบว่า
ให้เลยให้เงินเลย
ถ้า การจัดกิจกรรมระหว่างต่างชาติกับต่างชาติมาเนี่ยเขาให้เงินสนับสนุน
เขาจัดให้ จริง
แล้วก็เป็นการหัก
ญี่ปุ่นด้วย
เปอร์เซ็นต์หักเขาเรียกอะไรอ่ะ คนนักสะสมที่ซื้องานศิลปะเนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้
จริง นี่อันนี้น่า
อืม
มากกว่าซอฟต์พาวเวอร์
มันเป็นการเขียนกฎหมายอะไรขึ้นมาคิดว่าอะไรอย่าง
อันนี้น่าทำ ไม่งั้นไปซื้อประกันกันหมดถูกป่ะบริษัทใครรวยบริษัทประกันรวย
ใช่ใช่ อ่า
บริษัทเทรดหุ้นรวย
อืม
อันนี้พูด
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ไป blame ใครนะแต่งานศิลปะมันน่าจะหักได้
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าใช่ใช่
อย่างน้อยให้เจ๊ซื้องานผมแล้วเจ๊ไปหักภาษี
อ่า อ่าใช่ใช่อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยสมมติ เนี่ย
อืม
ให้แฟนพนุษซื้องานหักภาษีได้อะไรเงี้ย
เป็นแนวคิดที่ระยะยาวน่าจะมีนะ
ใช่ใช่ ก็อยากฝากให้มาดูงาน
อ่าอ่าฝากให้ดูงาน
ที่ River City มาทีเดียวได้ดูงานเยอะ
ใช่ใช่มีเพียบเลยอ่ะ
ดูมีร้านคุณฝนด้วยมี
อืม
art
ใช่ครบวงจร
มี
แล้วจะมีนิทรรศการนี้แล้วจะมีต่อไปยังไงพี่ปีหน้าเกริ่นเกินไว้หน่อยไหม
ศิลป ไม่ ปีหน้าพักก่อน
พักก่อนเลยคือเก็บตัวเลยว่างั้นเถอะ
พักเหนื่อยมากแล้ว เพราะปีนี้เยอะมากแล้วก็
แต่ว่าอาจจะมีเรี่ยไรไปทางเด็กเชิญนิดหน่อยโอเค
เขาเชิญนิดหน่อยเชิญนิดหน่อยรูปสองรูปแต่เดี๋ยวน่าจะพามไปเลย
แต่ว่าจะแบบว่าเก็บงานก่อนใช่ไหม
น่าจะปี 68เดี๋ยวไป
ซุ่มซุ่มเลยเสือซุ่มหรือเปล่าเนี่ย
ซุ่มไม่ซุ่มหรอกทำอยู่
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องซุ่มเลยไหมระดับนี้แล้วนะ
ไม่ซุ่มแล้ว
อ๋อโอเค
ได้ ก็ให้กำลังใจเนาะศิลปินแล้วก็สวัสดีปีใหม่เลยไปเลยไหม
อ่าอ่าอ่า ได้ได้สวัสดีปีใหม่อ่ะพี่กำอ่ะสวัสดีปีใหม่ผ
ทันไหมเทปนี้นะสวัสดี ขอสวัสดีปีใหม่ขอให้
ู้ชม ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับเฮงๆ
ปีหน้าเฮงๆปีมะโรงเนาะ ปีมะโรงเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ได้ขอบคุณมากอย่าลืมมาชมงานแล้วกัน
โอ้ ใช่ใช่ใช่โอเคครับขอบคุณมากครับที่ River City ชั้น2ครับสวัสดีครับ
ได้ ขอบคุณมากครับเจอกัน